ครับสวัสดีครับผมนายยงยุทธนาคพงศ์ครับ
ครับ
เป็นคนพื้นที่ใน วัดคูเมืองนี่ครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายภูพานสุขพรหมาครับ เป็นคนพื้นที่วัดคูเมืองเหมือนกันครับ
อืม อยู่วัดนี้มานาน
ก็ตั้งแต่เกิดนะครับ
ตั้งแต่เกิด
ครับผม
นะรู้จักวัดนี้แสดงว่าต้องรู้จักหลวงพ่อสด
ครับ รู้ครับ แต่ผมไม่ทัน
ไม่ทัน
ครับ
ผม
ทันไหม
14ท่านเสียพอดี
ท่านเสียพอดีนะส่วนใหญ่เนี่ยหลวงปู่สดหรือหลวงพ่อสดเนี่ยเขาว่ากันวาจาสิทธิ์
ถูกต้องครับ
ทำ
วาจาสิทธิ์
ไมวาจาสิทธิ์มีเหตุ อะไรถึงทำให้ท่านวาจาสิทธิ์มีการบอกเล่าอะไรกันฮะ
ฟังจากคนรุ่นเก่านะครับอาจารย์
ครับ
หลวงพ่อไม่ค่อยว่าใครหรือไม่ค่อยพูดให้ร้ายใครครับ
อืม
คือพูดไปแล้วมันเป็นจริงตามที่หลวงพ่อพูด
ถ้าท่านว่าใครจะเป็นอย่างนั้น
ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับ
อ๋อถ้า
ถ้าว่าใครปุ๊บจะเป็นแบบนั้นเลยครับ
อ๋อก็เลยท่านเลยไม่ด่าไม่ว่าใคร
ถูกต้องครับ
แต่ถ้าใครโดนด่าโดนว่า
ถือว่า สวยสุดๆครับอาจารย์
สวยสุดๆนะทุกวันนี้ก็มีคนมากราบไหว้ขอพรรูปเหมือนท่าน
ใช่ครับ ทุกวัน ทุกวันครับ
ทุกวัน
ครับ
ขอเรื่องอะไร
ส่วนมากก็ทั่วไปนะอาจารย์หมายถึงว่า
อ่ะ
ค้าขายอะไรเงี้ย
อ่า
เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
เลื่อนตำแหน่ง
แคล้วคลาดปลอดภัย
ถูกต้องครับ
ใช่ครับพอท่านหลวงพ่อสดนี่ท่านเป็น หมายความที่คนเคารพนับถือในเขตพื้นที่แล้วก็คนต่างจังหวัดที่เขารู้ว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยหลวงพ่อแอ๋ว
อ๋อ
วัดหัวเมืองเนี่ยท่านจะบวช
อ๋อ อ๋อ
แต่จะพวกญาติโยมพระจะต้องมาสึกที่นี่กับหลวงพ่อสด
อ๋อ
ความเป็นมานั่นคือเป็นลักษณะแบบนั้น
อ๋อ ลักษณะแบบนั้น นะฮะ หลวงพ่อเปี๊ยก
ครับ
นะฮะรู้จักท่านมานานยัง
ก็เกิดมาก็รู้จักแล้วครับ
เหรอฮะ
ครับ
อ๋อหลวงพ่อเปี๊ยกก็ได้ฉายาวาจาสิทธิ์เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
อ๋อนะฮะนะหลวงพ่อเปี๊ยกเนี่ยปัจจุบันวัตถุมงคลของท่านได้รับความนิยมหลายรุ่น
หลายรุ่นครับ
อ๋อนะฮะแล้วล่าสุด เป็นพระปิตา
ถูกต้องครับปิดตาที่เนี่ยครับที่ตั้งอยู่นะครับ
นะ ที่สร้างอยู่เนี่ยนะ
ชนะจน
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 ครับผม
นะ หลวงพ่อเปี๊ยกมีเรื่องอะไรที่ เราประทับใจบ้าง
โห หลายเรื่องครับอาจารย์
อืม
เพราะผมสองคนเนี่ยคลุกคลีอยู่กับหลวงพ่อเวลาหลวงพ่อมีงานแล้วก็จะมาช่วยเนี่ย
อ่า
หลวงพ่อแกเป็นคนที่
อ่าฮะ
ไม่ว่าคนเหมือนกัน
ใจดีแล้วก็ไม่ว่าคนเหมือนกันครับ
อ๋
<laughs>
ปาก
อ
เหมือนหลวงพ่อสดนะครับ
ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน
อ๋อ
เหมือนหลวงพ่อสดเขาก็ เอาอีกว่าอย่างผมขับรถอยู่กับท่านเนี่ยสมมติยกตัวอย่างว่าเราเนี่ยทำกระทำความผิดหมายความว่าขับรถไปเฉี่ยวไปชนท่านไม่เคยว่าเราสักคำอันไหนที่แก้ได้ก็แก้นะหมายความว่า
อ๋อ
คือท่านไม่ว่าลูกศิษย์ครับที่ประทับใจในจุดที่ว่าที่เขาที่เราประทับใจครับเขาไม่ว่าลูกศิษย์เลยครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อถ้ามีอะไรก็แนะนำให้ปรับตัว
ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับ
ประมาณอย่างนั้น
ใช่ครับ
นะแล้วท่านก็เป็นพระค่อนข้างเป็นพระเมตตา
เมตตาครับ
อ๋อเมตตานะครับอะไรที่ ลูกศิษย์มาหาแล้วท่าน ทำอะไรให้กับลูกศิษย์นะฮะ
หมายถึงว่า
มามาหาท่านเนี่ยมาด้วยเรื่องอะไรกันบ้าง
ก็หลายเรื่องครับอาจารย์
อย่างหนึ่งอย่างยกตัวอย่างหนึ่งอย่างเรื่องเจิม
เจิม
เนี่ยสังเกตดูแล้วว่าถ้าท่านเจอไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องออกน้องอีกอะไรความเชื่อของแต่เป็นรายบุคคล
อืม อ๋อ
ยกตัวอย่างว่าผมออกรถป้ายแดงมาวันเนี้ย
อ่า
ได้มาเจอกับหลวงพ่อแล้วหลังจากนั้นหลวงพ่อเขาจะให้ศีลให้พรไปว่าเดี๋ยวก็มีน้องออกมาอีกนะโยมอะไรประมาณนี้ครับ
อืม น้องออกมาอีกนี่หมายถึง
มีต่ออีกคันเนี่ยอาจารย์
อ๋อ
<laughs> มีต่ออีกคันครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
อ๋อนึกว่ามีน้องออกมาอีกหมายถึง
ครับ
หมายความว่าน้องเราออกมาคันนี้เป็นเหมือนมันเป็นพี่
<laughs> เออ อ๋อ
เดี๋ยวจะมีน้องมา
แล้วก็มี
ต้องมีน้องออกมาอีก
อีกคัน ใช่ครับ
ครับเป็นความเชื่อ
อ๋อก็เหมือนเป็นความเชื่ออย่างนั้นนะมีรถมาเจิมกับท่านเยอะไหม
ก็ทุกวันนะครับอาจารย์
เหรอฮะ
แทบทุกวัน
อ๋อเห็นบอกว่าท่านเก่งเรื่องอักขระยันต์ด้วยเหรอ
ถูกต้องครับ
อ๋ออักขระยันต์ท่านศึกษามายังไงอะฮะพอจะรู้ประวัติเรื่องราวท่านไหม
เนี่ยครับพี่
พอได้คร่าวๆครับอาจารย์
อ่าฮะ
เนื่องจากยันท่านเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยท่านพระครูเปียกท่านเนี่ยท่านจะไม่รู้หนังสือแต่ท่านมาบวชอยู่เป็นพระภิกษุสงฆ์เนี่ยมาเป็นพระภิกษุสงฆ์เนี่ยหมายความว่า
อือฮึ
มีเจ้าอาวาสอ่ะ คือหมายความว่าเขาเป็นครูเก่าแล้วก็มาบวชอยู่ท่านก็เลยศึกษาวิชาหมายความว่าเขียนชื่อนามสกุลหมายความท่านได้อย่างเดียวมาหลังๆนี่มีคนมาอยู่ด้วยเขาเก่งวิชาทางด้านอักขระภาษาขอม
อืม อืม
ท่านก็เลยมาอาศัยอยู่เขาก็ท่านก็เลี้ยงดูท่านหมายความว่าอยู่ด้วยกันเขาก็สอนท่านพระครูเปียกทีละตัวสองตัวท่านก็เริ่มจำ
อืม
ก็เลยว่าอาอะอุอะไรเนี่ยท่านก็จะรู้ ของท่านโดยมีคนที่เขาสอนนะครับเพราะที่มาที่ไปแล้วเราก็เป็นเด็กพอเราเห็นอยู่
อืม อืม อืม
เพราะท่าน
ท่านได้เรียนวิชามาจากเกจิองค์ไหนบ้างพอจะรู้ไหมฮะ
ตำราหลวงพ่อสดทิ้งไว้ครับ
อ๋อตำรา
จริงๆแกหลวงพ่อเปียกแกก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสดต่อมาอีกรุ่นนะครับ
อ๋อ
เป็นลูกศิษย์
เพราะท่านเป็นคนพื้นเพบ้านแถวนี้
อ๋อ
ใช่ครับ
อ่าฮะ
เพราะท่านเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านสมัยก่อนท่านอยู่ที่นี่
อืม
ครับ
อ่าฮะ
เป็นคนที่แบบที่นี่เลยเรียนที่นี่โตที่นี่
อืม อ๋อ อืม
แต่ท่านก็ยังไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมาเป็นเกจิแบบนี้เขาก็
อืม
แกก็เรียนวิชาหลวงพ่อสดด้วยเนาะ
เพราะตำราหลวงพ่อสดเนี่ยเขายกให้ปู่โท
อ๋อ
อ่า
นคนหนองยางเพราะปู่โทนเนี่ยท่านก็ป่วยแล้ว
ครับ
อืม
ก็ไม่เห็นใครที่จะเหมาะสมที่จะรักษาวิชานี้ได้
อืม ครับ
นอกจาก พระครูเปียก
อืมฮะท่านก็ได้วิชานั้นมา อ๋อทุกวันนี้ท่านก็ นำเอามานะช่วยเหลือญาติโยม
ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับ
นะฮะวัตถุมงคลของท่านรุ่นแรกเนี่ยประมาณปีไหนที่สร้าง
รุ่นแรกมันเป็นเหรียญ
เป็นตะกรุด
พุทธซ้อน
เป็นตะกรุด
ตะกรุด
ตะกรุดรุ่นแรกรุ่นนั้นท่านทำได้ มีเก้า เส้น
อ่า
รุ่นที่ว่าทำให้รุ่นแต่
อ๋อ
ครับ
พอ
อ๋อ
อ่า
ท่านเป็นพระ พวกผมเนี่ยไปบวชอยู่ที่นี่ท่านก็เลยลองจานมันเป็นสมัยนั้นมันไม่มีอุปกรณ์อะไรต่างๆเนาะ
ครับ อือฮึ
คือเก่ามาก
ครับ
ท่านก็ใช้ม้วนเอาตาไลท์เนี่ยท่านจะสอนเขียนยันแล้วท่านก็ ปลุกเสก
อืม
ที่ว่าท่านแต่เอาไปลองอ่ะ
อ๋อใช่ตอนนั้นจำได้ครับ
อือฮึ
อันนั้นครั้งแรกเลยเป็น
มันเป็นตะกรุดตะกรุด
อ๋อ
ตะกรุด9เส้น9สาย
อ๋อเป็นตะกรุดก่อนเท่ากับว่าเป็นเครื่องรางของขลังก่อน
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
แล้ววัตถุมงคลประเภทเหรียญล่ะ
เหรียญนี่จะเป็นพุทธซ้อนครับอาจารย์พุทธซ้อน
พุทธซ้อน อ๋อ
แต่อาจารย์หมายถึงหลวงพ่อพระหลวงพ่อเปี๊ยกเนี่ยแกสร้างเหรียญมาก่อนนั้นหน้านั้นแต่ไม่ใช่รูปเหมือนของท่านนะครับหมายถึงว่าสร้างเป็นหลวงพ่อสดอ่ะ สร้างมาหลายรุ่น แต่ถ้าเป็นของท่านเองก็คือเหรียญพุทธซ้อน
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อสร้างแบบเชิดชูครูบาอาจารย์
ใช่ครับ
ต้อง
นะก็หลวงพ่อสด
พวกผมเนี่ยเคยถามกันว่าอาจารย์
อ่าฮะ
เขาจะเป็นลักษณะแบบนั้นแหละ
ทำไม ไม่สร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อเองครับหลวงพ่อบอกว่า
อืม อืม
ยังไม่ได้เรายัง
อืม
ตอนนั้นเขาบอกว่าเขายังหมายถึงว่า
มันก็ให้เกียรติครูบาอาจารย์
ใช่ครับ
อืมต่อมาก็จะมีพุทธซ้อนพุทธซ้อนก็คือหลวงพ่อสดอยู่บน
ครับ
ท่านอยู่ล่าง
ถูกต้องครับ
ออกมาเป็นเหรียญ
เป็นเหรียญ
แล้วก็มีล็อกเก็ตด้วยเหรอ
ล็อกเก็ต มันใช่ครับใช่ใช่
อ่า มีล็อกเก็ตออกมาด้วย
ครับ
นะฮะก็เป็นวัตถุมงคลที่ ลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
นะเล่นหากัน
ถูกต้อง
นะในปัจจุบันอะไรที่เขาเล่นหากันมากเลยวัตถุมงคลของท่าน
ก็ทุกรุ่นนะครับถ้าเป็นของหลวงพ่อ
ทุกรุ่นเลย
ใช่ครับ
ศรัทธาครับศรัทธาคือ
ทุกรุ่นเลย
ของหลวงพ่อเปี๊ยกก็
ทุกรุ่นเลยครับ
อ๋อ
คือได้หมดครับ
อ๋อแล้วรุ่นนี้เป็นยังไงฮะเราดูแล้ว
รุ่นปิดตาชนะจนครับ
ที่ ปิดตาครับ
อ่า
ยอด
สวยงามแล้วก็ ลูกศิษย์ลูกหาจองกันเยอะนะครับ
อ๋อนะฮะนี่ฮะ นะ ก็มีทั้งรูปเหมือนแล้วก็มีปิดตาลายกนก
จองครับ ครับ
นะฮะ นะเอาฝากอะไรถึงนักสะสมสายของหลวงพ่อเปี๊ยกบ้างฮะ
ก็ฝากวัตถุมงคลหลวงพ่อเปี๊ยกไว้ด้วยครับผม
อืม
ลูกศิษย์ลูกหา ศรัทธาแล้วก็ ยอดจองของชนะจนก็ ถือว่าเยอะแล้วก็น่าจะ เกือบเต็มแล้วครับ
เหรียญ
เหรียญพุทธซ้อนรุ่นหนึ่งของอาจารย์ครับ
พุทธ อ่าฮะอ่า
หลวงพ่อเปียกเราครับผมเป็นเหรียญพุทธซ้อนจะมี
สาม
อยู่3เนื้อครับอาจารย์
อืม
อัปปาก้าทองแดงทองเหลือง แล้วก็มีเหรียญรองพิมพ์คือตะกั่วครับผม
อ่า
ครับ
อันนี้เป็นเหรียญพุทธซ้อน
ครับ
นะส่วนรูปเหมือน
อันนี้เป็นรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรก
เนื้อเงิน
ของหลวงพ่อครับรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรก
รุ่นแรก
ครับผม
นะ เอามีกี่เนื้อฮะ
อันนี้มี
ห้า
ห้าเนื้อครับอาจารย์
ห้าเนื้อ ห้าเนื้อนะ
ห้าเนื้อ
อืม
ตะกั่ว
อืม
แล้วก็อัปปาก้า
ครับ
ทองเหลือง
ครับ
ทองแดง แล้วก็เงินครับผม
อ๋อ โอ้
อันนี้ยอดสร้างมาเยอะนะครับอาจารย์หมายถึงว่ามีแค่จำนวน เนื้อเงินน่าจะ500เท่าไหร่500นิดๆนะครับ
อ๋อ
แต่เนื้ออื่นมีแค่500ครับผม
ครับโอเค